ลอยบกลอยบกเอาลอยบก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 อ้าวมาลอยบกมานี่ลอยมาทางนี้เร็ว อ้าวบอกเอาลอยบกลอยบกลอยบก เอาลอยบกลอยบกลอยบกไม่พี่ลอยมาพี่เอ๋
ไปฝึกขัดทองเร็ว
มาพี่เร็วมา
ไปไปร้อยบกเร็วโอ้ยงามให้ผู้หญิงผู้ย้ายไหม
ลอยบก มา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 เร็ว มาลอยบกลอยบกลอยบกมาเร็วลอยบกลอยบกลอยบกเอาลอยบกนี่เขาเอิ้นทหารต้องฝึกลอยบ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 กอ้าวนี่
ไปเอาขาร้อยดีๆเนี่ย
เออนี่เป็นการฝึกทหารลอยบก ต้องฝึกได้ฝึกไม่ได้ไม่ได้กินข้าวลอยบกลอยมาเรื่อยๆอืม
ขันเขาบอกมันมักยอง
เอาลอยบกลอยบกลอยบกเอาเอาลอยบกข้านไปทหารฝึกดิ
พูดจะหาตาหันไปทางตาเด้เออไป
ไปฝึกมามาทางนี้มาทางนี้มา มาโซกมา
แค่นี่
โซกลอยบกก็พี่โซกโซกโซก ลอยบกลอยบกอ่าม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 า
ไปกับมัน
ลอยบกมาลอยบกมาลอยมาลอยมาเลยลอยมาเลยลอยมา
หมาขาลอยเด้
เออปันหมาขาลอยไปนะลอยมาฝึกให้มั้นฝึกให้ได้ฝึกให้ได้
หมาขาลอยเด หมาดีๆก็เป็นหมาขาลอยเอ้า
ฝึกให้ได้ฝึกให้ได้อ้าวฝึกให้ได้ฝึกให้ได้มา
ไป อาจารย์ยองหยังนี่ไป
มาเรื่อยๆเอ้าคานมาฝึกทหาร
เฮ็ดดีๆงามๆ ไป
มา มามาฝึกทหาร
ไป
<laughs> มา
ไปโลดลูกไปไกลๆไปไกลๆว่าเอาล่ะเอายันไป
มามาเรื่อยๆมาให้มันสุด ฝึกทุกวันมันก็จริงอืมจากหัว
เราอยากหัวว่าต่อ
มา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 เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมา
ไงไงทางเบื้องตาก่อน ไป
อ่าไปเรื่อยๆเอาฝึกให้มันได้
ขาหันหลัง เอ
ฝึกฝึก
อเป็นหมาพิการเอาไปเรื่อยๆมามาคุณ
มาเออฝึกมาเรื่อยๆเอา มา มามามาเอามาเรื่อยๆมาทางนี้เร็วให้มันถึงประตูพี่เร็ว
ลอยบกลอยบก
มามาฝึกมาอีกฝึกมาอีกทหารเร็วต้องฝึกให้ได้ไม่ได้พอได้กินขนมเร็วๆอ่ามาโซกโซกโซกมามามานะอังคารมาเลยห้ามห้ามวิ่งให้คานมา
แต่อยากหัวว่า
เออคานมาคานมา คานมาเร็วๆ
ไอ้เก๋โอ้ยไอ้หยังไอ้เป๋อ
มา เอาเอาเร็วๆเร็วๆเอา
เจ๋ง
นามาเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยขี่ขันซ้ำ